พี่น้องครับ บุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อทุกๆระบบ โดยเฉพาะสมองของเด็กๆตั้งแต่ในครรภ์จนถึงอายุ 25 ปี แม้ว่าในหลายๆประเทศนะครับจะอนุญาตให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้ แต่ก็ห้ามขายให้กับเยาวชนที่มีอายุน้อยกว่า 18 ถึง 21 ปี แต่เราก็ยังพบนะครับว่ามีการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนเนี่ยสูงมาก รวมทั้งมีการศึกษาใน 75 ประเทศครับว่า ประเทศที่ห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะมีการระบาดในเยาวชนเนี่ยที่ต่ำกว่าประเทศที่อนุญาตให้ขาย เราต้องการที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของประเทศ เป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศหรือไม่ครับ ถ้าเราคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ไปร่วมกันคัดค้านบุหรี่ไฟฟ้ากัน ผมได้ส่งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้แล้วนะครับ ก็ไปร่วมกันครับ ผมเริ่มแล้ว หลายคนเริ่มแล้ว และคุณเริ่มหรือยังครับ ไปร่วมกันต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยนะครับ ขอบคุณครับ